สวัสดีค่ะ ช่องครัวแม่บีนะคะ วันนี้บีจะมาทำผัดกระเพราหมูสับค่ะ เป็นเมนูของเด็กๆนะคะ เด็กๆชอบค่ะ มาเข้าสวนเก็บพริกเก็บกะเพรากันก่อนนะคะ เก็บพริกกันก่อนเลยค่ะ พริกต้นนี้เป็นดกมากเลยค่ะ เก็บกินได้แทบทุกวันเลย เด็กๆอยากจะกินผัดกระเพราหมูสับค่ะ เก็บใบกะเพรานิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้ต้นกะเพราก็เป็นสวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาได้น้ำฝน มาเริ่มการทำกันเลยค่ะ จะมีพริกกับกระเทียมที่บีได้ตำเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็กะเพราค่ะ ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีหมูสับค่ะ ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็เจียวพริกเจียวกระเทียมค่ะ ที่ได้ตำเอาไว้ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ เป็นสไตล์บ้านๆนะคะ เจียวพริกกับกระเทียมให้มีกลิ่นหอมก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่หมูสับลงไป เสร็จแล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะคะ การทำกับข้าวของบีนี้เป็นสไตล์บ้านๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก เสร็จแล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบกันเลยนะคะ เพราะว่าการกินของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ของบีจะไม่มีสูตรนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ จะมีรสดีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วค่อยใส่ใบกะเพราทีหลัง เป็นการทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก ไม่มีสูตรตายตัวด้วยค่ะ เมนูนี้เด็กๆเรียกร้องค่ะ ผัดกะเพรา เราปรุงรสตามชอบเสร็จแล้ว เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดับไฟได้เลยค่ะ จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ผัดกะเพราหมูสับค่ะ เพื่อนๆตักข้าวรอกันได้เลยนะคะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ